ผมมาเก็บเห็ดข้าวไคช่วงหัวค่ำนะครับผม ดอกสวยมากนะครับ โอ้ย ดอกนี้ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกครับ นี่ โอ้ย ดอกสวยๆ เลยนะครับ นี่ เริ่มเก็บแล้วนะครับผม หนึ่งดอกไปแล้ว ผ่านไปครับ ดอกที่สองครับผม อันนี้ที่โคกป่าหนองนา ติ๊กห้วยแก้วนะครับผม เก็บสดๆ ครับ ช่วงหัวค่ำ 2 ทุ่มครึ่งนะครับผม เนี่ยสวยๆ เลยนะครับ เนี่ยดอกเห็ดข้าวไคนะครับ สวยๆ เลยนะครับ นี่ดอกใหญ่ๆ นะครับผม ถ้าดอกรุ่นนี้นี่ห้าหกดอกเจ็ดดอกนี่ก็ตำป่นนี่สุดยอด อร่อยมากนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้อันเล็กๆ นี่เอาไว้เก็บพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ขอเก็บแต่ดอกบานๆ ก่อนช่วงนี้นะครับ ผมจะเก็บไปทำหัวเชื้อเห็ดข้าวไคครับ ดอกบานๆ เก็บไปทำหัวเชื้อเห็ดข้าวไคนะครับผม นี่สวยๆ กำลังติดเชื้อพอดี สกอร์เห็ดนี่สวยๆ เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เริ่มเก็บแล้วนะครับ นี่เยอะเลย สวยๆ หอมมากนะครับ เห็ดข้าวไค ช่วงหัวค่ำเนี่ยมันจะบรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้ลมแรงแล้วครับ ตอนนี้ลมนี่มาแล้ว คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะเกิน 2 ชั่วโมง ฝนตกแน่นอนครับคืนนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆ เลยนะครับผม เก็บให้เห็นนะครับ นี่ อันนี้ดอกจูมมาเก็บพรุ่งนี้เช้านะ เก็บดอกบานก่อน ผมจะเอาไปทำหัวเชื้อเห็ดข้าวไคนะครับ ตัวนี้ออเดอร์สั่งเข้ามาเยอะแยะ ช่วงนี่สวยเลย ฝั่งนู้น ตามฝั่งนู้นเลยครับ ทำหัวเชื้อได้เลยชุดนี้ โอเค เดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้นครับ นี่ดอกสวยๆ เลย แข็งแรงนะ ตรงนี้ โอ้ ป่นมากเลย ป่นนี่อร่อยมากเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้ สวยๆ เลย นี่ หอมกรุ่นเลยนะครับ นี่ ว้าว สวยๆ เลย กลางคืน นี่ ถ่ายรูปก่อน นี่ เอาไปทำหัวเชื้อเห็ดข้าวไคนะครับผม เพื่อให้ออกเยอะๆ นะครับ อีก 3 ปีข้างหน้านี่ บอกได้เลยว่าเต็มป่าแน่นอนนะครับ สวยๆ เลยนะครับ นี่เก็บแป๊บเดียวครับเนี่ย เก็บไปเดียวเท่านี้แหละ ว้าว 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 สวยมาก สกอร์ใหญ่มากนะครับ สังเกต โอ้ สุดยอดเลย ตามมา ว้าว ยังเก็บต่อเนื่องครับช่วงนี้นะครับ นี่สังเกตดู ดอกจูมมันออกตลอดนะครับ นี่สวยๆ เลยนะครับ สวยมาก รุ่นนี้นี่ โอ้โห หอมกรุ่นเลยนะครับ รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นี่ น่าจะ โอ้ รุ่นนี้ทำหัวเชื้อสุดยอดเลยนะ เชื้อ นี่ ว้าว สุดยอด สุดยอดมากๆ นะครับ เห็ดข้าวไค ออกเยอะมากครับช่วงนี้หน้าฝน อันนี้ยังไม่เก็บนะครับ เราเก็บพรุ่งนี้เช้านะครับ ตามมาครับ นี่ สวยเลย เก็บไปเลยวันนี้ โอ้ สุดยอด สุดยอดเลย ออกตามซอกไม้เลยนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ตลอดเลยนะครับ กอไคเยอะมากนะ ได้ดอกจูม ดอกจูมเอาไหม ดอกจูม ว้าว ถ้ารุ่นนี้มันแก่มากแล้ว ขออนุญาตบี้ไว้ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าสกอร์จะได้อยู่ที่นี่ออกเยอะๆ นะ นี่ นี่เลย นี่ ขยี้ไปเลย ว้าว ตรงนู้นนี่ เต็มเลยนี่ นู่นเลย โอ้โห สุดยอดนี่ ผมจะติดไว้ตรงนี้เลย ออกให้เยอะกว่าเดิมนะครับผม นี่ อันนี้เยอะมาก ผมเอาไว้ 2 วันแล้วรุ่นนี้ ผมจะเอาให้โรยๆ
เหยียบนั่นกูว่าแล้ว เหยียบสีเลย
บีไปเลย มันออกเยอะๆ นะครับ เนี่ย เก็บไปด้วย แก่มากก็บี้ไปเลยครับผม นี่ สวย สวยมากๆ ครับ นี่ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ว้าว นี่ ตามนี้เลย ประมาณนี้นะครับ นี่เห็ดข้าวไค เห็นชัดครับ กลางคืนนี้เปิดไฟเก็บนี่สุดยอดเลยครับ นี่ดอกนี้ก็สวยครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ นี่ไคป่านี่ดอกใหญ่มากนะครับ โคก สุดยอด นี่ โอ้ ว้าว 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 ดอกนี้ก็สวย นี่ นี่แขวนเลย ทำเชื้อให้เยอะๆ เลย ต้องทำเชื้อให้ได้เยอะๆ ปีหน้าจะได้ออกแบบเพียบๆ เลยนะครับผม นี่ อันนี้ ว้าว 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 นะครับเนี่ย เข้าไข่เก็บอีกรอบหนึ่งครับ เก็บ น่าจะได้ประมาณ 3 โลได้แล้วมั้งครับ เปรียบเดียว ตาใหญ่นั่น ครับ ได้ ถ้ารุ่นนี้ก็ต้องไปละ อยู่นี่เลย บีไปด้วย เก็บไปด้วย บีไปด้วยนะครับ ดอกจุ่ม เอาพรุ่งนี้เช้าเก็บไว้ก่อน รุ่นใหญ่ไปก่อน สวยเลย รุ่นนี้ ว้าว สวยมาก สวยมาก ไข่ มาเก็บเห็ด โอ้ ได้เยอะแล้ว โอ้ รุ่นนี้ก็ถึงดอกใหญ่เลยนี่ ปาดโธ่ ประมาณนี้แล้วนะครับ รุ่นเล็กนี่ก็ขยี้ไปเลย เหมือนเดิม ให้มันออกเยอะๆ นี่ตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ก็สวยจังเลย นี่คือดอกเป็นหน่วยกุ้งครับ หน่วยกุ้ง นี่หน่วยกุ้ง ไว้ นี่ก็เกิดต้นกรุง เล็กออกเรื่อยๆนะครับ นี่ยังมีจุ่มๆมันเรื่อยนะครับ มานี่ รุ่นนี้สวย ขาใหญ่มาก ดอกใหญ่ ทั้งขาทั้งดอกใหญ่ สวยมาก ถ่ายรูปก่อน ว้าว โอ้ ดอก โอ้โห เลยครับผม เยอะมาก ดอก โอ้ ขารุ่นนี้ใหญ่มากเลย สุดยอดเลยครับ นี่ มานี่ ว้าว สวยๆ สวยมากเลย แบบนี้ นี่ ว้าว เนี่ย น่าจะได้ประมาณ 4 โลกว่าแล้วครับ หนักมากครับตรงนี้ เริ่มหนักนะครับ แป๊บเดียวเองครับ เยอะมากนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม เนี่ย ดอกนี้ก็สวยนะครับเนี่ย ข้าวไข่เนี่ยสวยมากนะครับ โอ้ รุ่นนี้นี่หอมกรุ่นเลยนะครับผม หอมกรุ่นๆเลยนะครับ รุ่นนี้ขา ปัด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  ตอนนี้จะเต็มตะกร้าแล้วนะครับ ประมาณนี้ มีใบกรุง ต้นกรุง ลูกนี้ก็ อันนี้คือผมจะขยี้ทิ้งหมดเลย ออกเยอะๆนะ เก็บบ้างทิ้งไปบ้างนะครับ เยอะๆเลย ต้นกรุงเล็ก ประมาณนี้นะครับ มาก ดัง ดังไหม เกาะ โอ้โห สุดยอด ดังเกาะเลยนะ นี่ ประมาณนี้แล้วนะครับเนี่ย โอเค จะล้นตะกร้าแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ตำป่นอร่อยแน่นอนนะ นี่ ว้าว ว้าว โอ้ สุดยอด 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 โอเคครับ ค่ำคืนนี้มาจบที่สามดอกนะครับผม โว้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยเก็บต่อนะ วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ว้าว ว้าว โอ้ มีแขกมารับเชิญด้วย นี่ นี่ ถ่ายรูปหน่อย โอเค สวยจัด โอเค นี่ได้ประมาณนี้ครับผม นี่ โอ้โห ขอบคุณครับ สวัสดีครับ